Hello YouTube วันนี้เราอยู่เกมดาว Stickman นะนะ โอ้จบแล้วอะปะโตวิกกี้ ก็คือด่านใน Sticken นะ Stick Stick Sticken Style นะครับ ก็คือ
จะมีสองทางซึ่งสามารถผ่านได้สองด่าน
เรา โอเคครับทางแรกครับคือวิธีการเอาจิ๊กซอว์นะครับ คือต้องปลูกต้นไม้นะครับปลูกต้นไม้ ทุกต้นนะครับแล้วมันจะมีจิ๊กซอว์ออกมานะครับวิกกี้บอกอย่างนั้นนะ
อันไอพวกนี้นะครับ ไปหาเอาเองครับปุกลูกบอล
ใช่ครับ buddy color
ลูกบอลเป็นสี
สามารถใช้ทำ
แล้วเราก็เจอหน้าด้วยนะครับ
อะไร โอเคครับ one day water
I soon learned that anything it real comes came to life. I drew rich and glory for myself, but it was never enough.
มันยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ เพราะว่าเราจะไปเล่นเกมนี้ด้วย เป็นไงล่ะ
Bucket and Bunnies โอเคครับ ขั้นแรกครับเรามา อ้าว เฮ้ย
เฮ้ย
ห่วย
ผลลัพธ์เคียงข้างกันเลยว่ะ
แต่ขั้นแรกครับ คือเราได้เพจตั้งแต่แรกเลยครับ สุดยอด ขั้นแรกครับ เอาน้ำก่อนครับ ต่อไปครับคือไฟครับ
โอ้ต้มน้ำต้มน้ำต้มเดือดต้มเดือดต้มจนเดือด
นี่ครับ แล้วเราก็เอาน้ำมาครับ
ครั้งนี้วิกกี้เล่นนะครับโอ้โหเฮ้ยแล้วคุณจะทำไงกันแน่
นี่ครับ เราก็ไปตรงนี้ได้ครับ
เย
และดัตตี้คัลเลอร์เขารอเราอยู่นะครับ
้
ลงไปได้นะครับ นี่ครับคือขนเคียงข้างอีกแล้วนะครับ เราต้องเผาไฟครับ มีน้ำแห้งเดือดเมื่อไหร่ต้องทำทันทีครับ โอเคครับ มันเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปต่อเลยนะครับ เจ้าไม่ต้องสนเจ้ากระต่ายนะครับ กระต่ายแสนซนนะครับ นี่ครับ เราก็จะเจอกับเส้นทางตรงนี้นะครับ เราไปตรงนี้ครับ
เย้
และสำหรับตรงตรงนี้นะครับ เราก็ไม่ไม่ไม่เราไม่ได้วาดไฟครับ เราวาด
เย้เราเติมน้ำแล้วเราเติมน้ำให้ทุกคน แต
นี่ครับ
่น้ำเรายังไม่พอเพราะฉะนั้นช่วยเติมให้เราหน่อยเราไปไม่ได้
เราเข้าไม่ได้ครับ
ช่วยเติมให้เราหน่อย
นี่ครับเรา
I want know what
เราเข้าได้แล้วนะครับ
เฮ้ยจิกตี้จิกตี้จิกตี้จิ๊กซอว์
เพราะฉะนั้นครับ ผมรู้แล้วครับผมรู้แล้วครับว่ามีจิกตี้
โอ้ยจิกตี้จิกตี้จิกตี้
เฮ้อโอ้โห เกียนว่ะโอ้โห เกียนว่ะอิเชียกิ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  นี่ครับ เราไปเผา เราไปเผาไฟของมันเลยครับ ไปเผาไฟของมัน เกือบเผาไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราไปแซบมันเลย แซบมันซะเลย
นี่แหละคือบทลงโทษของเรา อีหินบ้าอิชิยากิ ตายซะ
นี่ครับ แต่ต่อไปครับคือเราต้องใช้ไฟนะครับ
ช็อกกันเอ้ยไม่เอาไม่ได้ใจไฟ
เราใช้นี่เลยครับฟ้าผ่าครับ
ฟ้าผ่า โอเคครับจากนั้นเราก็ไปตรงนั้นกัน
ผลเคียงข้างจะเป็นไงครับ นี่ครับจะเห็น
เอ้ยเจียกีเจียกีเจียกีโอ้ my god เจียกีอีกแล้วอ่ะโอ้ เกียนเกียนเกียนครับ เฮ้ยรู้เรื่องกระต่ายอ่ะกระต่ายอย่าเพิ่งสนนะครับ
รู้ครับ รู้นะว่าไปทางไหนครับ
โอ้โหเกียนมากอ่ะอีเชียกีอีเชียกีอีเชียกีโคตรๆอ่ะ
เราไปตรงนี้ครับแล้วก็
คุณจะเจออ่าตื้อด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 ื้อเออ แล้วเติมน้ำอ่ะ เออเชียกี
ดูก็ลองเติมนะครับมันจะเป็นไง
เดี๋ยวน้องซื้อไอ้นี่มาด้วย
ระหว่างผลเคียงข้างผิดกับผลเคียงข้างถูก
ซื้อไอ้นี่มาด้วย
มา
โอ้อีเด้งเด้งโอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับ
เธอเจ็ดสิบกว่าคน
อิชิยากิอิชิยากิอิชิยา
อ๋อรู้แล้วครับเราก็ต้องแซบ เราต้องเผาตรงนี้นะครับ
เออแซปปาซาเหรอครับแซปปาซาครับ
นี่ครับ
วัดเผากระต่ายเหรอคุณฆ่ากระต่าย ตัวเป็นเป็น เป็นเป็นตัว แล้วเกมจะจบไหมเนี่ย
นี่ครับเราเผาเลยครับ
โอ้เจ๋ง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 
เราได้เครื่องปั่นเราได้เครื่องนี้นะครับ
โอ้คือมันอามาดูอามาดูอามาดูอามูดู
โอเคครับเราใช้กับนี่ไม่ได้ครับใช้กับไฟเลยครับ จะเป็นไงครับไฟเรียกกระจิ๋วริวครับ ตอนนี้ใช้ไฟ
ไม่ได้ครับต้องใช้ไฟฟ้าฟ้าผ่านะครับ
โอเคใช้ฟ้าผ่าครับ
ฟ้าผ่าดุดุ
ฟ้าผ่าครับ
โอ้มาชิด
เสร็จภาษาครับขนมปังมันดีครับ แล้วอะไรเกิดอะไรขึ้นกับขนมผ่า และเราก็มี
ก็รีบๆไปเอาขนมปังมันเดียดิ
อย่างนี้คุณก็ตายเด้โอ้โห
วูไร
ไม่งั้นจบเกมไปเหอะโอ้โหจบเลยจบเลยอีบา
บ้า